สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาเปิดกรุ พระเครื่องของอาจารย์สุรพลศาลไม้สัก ที่สะสมกันบานตะไทยชนิดที่เรียกว่า มีอะไรดีเก็บหมด อาจารย์ครับที่เอามาโชว์นี่อะไร
เป็นพระมเหศวร กุวัดพระศรี รัตนศาสนาราม
รัตนมหาธาตุ
สุพรรณบุรี รัตนมหาธาตุ
จังหวัดสุพรรณบุรี
จังหวัดสุพรรณบุรี
อันนี้แตกกุมายังไง
<coughs> เป็นเนื้อชินเงิน
ครับ
อันนี้เป็นพระเนื้อชินเงินนะครับ
ครับ แตกกุมาตอนไหนพระอันนี้
จะพร้อมกับผงสุพรรณ
พระผงสุพรรณ
กับปทุมมาศเมื่อกี้เนี่ย
ครับผม
ครับ แต่กลุ่มมาพร้อมกัน
อาจารย์ทำไมอันนี้ชิมเงินมันมีเนื้ออะไรบ้างครับที่แตกกุออกมา
มันก็มี อะไรผงสุพรรณยอดโถ ปทุมมาศมเหศวร แล้วก็ผงสุพรรณ
ครับ
หลายอย่างที่แจกมาครับ
ครับผมที่แตกออกมามีหลายอย่าง
เนี่ย แล้วก็พระร่วงก็มีนะ
ครับผม
พระร่วงก็มี
ยังเก็บมาเยอะไหมตอนนั้นที่แตกกุมาเก็บมาทุกอย่าง
ก็ได้เท่าที่ได้เท่าที่เห็นนะบางอย่างผมก็ไม่ได้
ก็มีพระผงสุพรรณเก็บมา
จับผม
ปทุมมาศเก็บมา
ปทุมมาศเก็บมเหศวรเก็บมา
มาของเกสวนเก็บมา
กับสวนเดี่ยวก็มี
สวนเดียวก็มี
แต่ว่าสวนเดี่ยวก็คือเป็นองค์
ครับผม
ก็บางส่วนเอามาให้ดูว่าเนี่ย ถ้าเป็นของวัดภาษีก็อย่างเงี้ยนะ
ครับ
ถ้าอย่างเป็นตะกั่วสนิมแดงก็ อีกอย่างนั่นเป็นตะกั่ว
ครับ นี่เนื้อชินเงิน
ชิ้นเงินครับชิ้นเงิน
ครับ
ถ้ามันจะโดนของแล้วมันจะขาว
ไม่ถึงอะไรโดนของจะขาวไง
หมายถึงว่าถ้าโดน ถลอกนิดหน่อยมันจะขาวนี่อย่างเงี้ยโดนถลอก
ครับ
เมื่อกี้ที่ร่วงไปเนี่ยเห็นไหม
จะขาวเหมือนใหม่เลย
เห็นไหม ข้างในจะขาวเนี่ย
อ๋อ
เห็นไหม เนี่ยที่ร่วงเมื่อกี้ที่โดนเนี่ย
ครับผม
นี่เนี่ยขาวจ้ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยที่โดนเมื่อกี้
ครับ
ข้างในจะขาว
ข้างในจะขาวจั๊วะเลย
เป็นชิ้นเงิน
ครับอาจารย์พุทธคุณพระมเหศวรดีๆด้านไหน
เหนียวอันนี้เหนียวพระเหนียวสายเหนียวโดยตรงเลย
ผ้าเหนียวเลย ครับ
สายเหนียวโดยตรง
ครับ
มันให้ดูจะได้ไม่ต้องถูกเทียนข้าวต้มแค่นั้นเอง
อาจารย์ ครับผมว่าอาจารย์มีอย่างนี้เก่าเก็บมากี่ปีแล้วครับ
เก่า โอ้โหหลายสิบปีแล้วครับ
ครับ
เพราะนั้น ไอ้ เซียนที่ยังไม่เกิด
ครับ
มันบอกไม่มีหรือว่ามันดูไม่ใช่ก็เราก็ปล่อยเขานะเพราะเราถือว่า
ครับ
เราเป็นทอง
ครับ
โดนไฟไม่เป็นไรหรอก
ครับ
แต่ถ้าทองเก๊ มันยังไงมันก็ รู้ว่าเก๊ใช่ไหม
ครับ
แล้วจะไปถือเขาทำไม
ครับ
เราถือว่า ใครจะเห่าจะหอนยังไงก็ปล่อยเขาไป
ครับ
แต่ใครจะเชื่อก็ดูไม่เชื่อก็ไม่ต้องดู
ครับ
ใช่ไหมไม่ต้องไปเก็บ
อาจารย์มีเหมือนแบบนี้มาโชว์เนี่ยเพื่อให้คนรู้ว่าอาจารย์เก็บแบบนี้
ใช่ครับว่าของแท้มันเป็นอย่างนี้
ครับ
ไม่ใช่เก็บแบบนี้นะ
อ่า
คือของที่ผมได้จาก กุเนี่ยเป็นอย่างนี้สมัยก่อนเนี่ยมัน
ครับ
ไม่ค่อยมีปลอมหรอก
ครับ
เพราะว่า จะปลอมไปทำไม
พระในอดีตไม่มีราคา
ไม่มีราคาพระทำเพื่อสืบทอดศาสนา
ครับผม
แล้วก็พอมีราคาก็ปลอมหมดแล้ว
อาจารย์อย่างกับมีคนเสียนบางคนบอกว่าพระสมเด็จโตปลอมตั้งแต่สมัยสมเด็จโตอาจารย์เชื่อไหม
ไม่เชื่อ
เพราะอะไร
สมเด็จโตแจก ไม่ได้ขายนี่จะปลอมไปทำ
เอาบอกว่าคนข้างวัดปลอม คนข้างวัดปลอมหรือเซียนปลอม
เสียนน่ะปลอมไม่ใช่ข้างวัดหรอกข้างวัด
ครับ
เขาจะปลอมไปทำไมเมื่อก่อนนี้ขายใครอ่ะ นั้นเมื่อท่านพายเรือแจกใครมาก็แจกเนี่ย โอ้ย เกินไป
ครับ
ไอ้พวกเซียนรู้เฮียเนี่ยไอ้พวกเซียนรู้มาก
ครับ
มันสามารถอุปโลกได้ทุกอย่างอ่ะเชื่อผมดิ
ครับ
เพราะว่า เพื่อการพาณิชย์ เพื่อ ให้รู้ว่ามีแค่เนี้ย คนจะได้เชื่อว่าโอ้โหสร้างน้อย มันก็ตั้งราคาองค์เป็นสิบสิบล้าน เพราะมันน้อย
เพื่อการพาณิชย์
เพื่อการพาณิชย์โดยตรง
อย่างกับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เนี่ยขนาดเราทันแท้ๆเลย
มันยังบอกว่าไม่ได้
มันยังบอกสร้างน้อยเลย
ไม่ ใช่
คือขนาดอาจารย์มีคนทันหลวงปู่ทิมต้องเยอะแยะนะครับมีเซียนมันยังบอกสร้างน้อยได้เลย
เยอะแยะ เอาอย่างนี้ตั้งแต่ออกคลิปไปครั้งแรกเห็นไหม
ครับ
ออกมาก็เต็มหมดว่าทุกคนก็ได้จากวัด
ครับ
มีกันคนละไม่ใช่
ไม่น้อย
ไม่น้อยนะมีกันคนละเป็นร้อยเหมือนกัน
ครับ
นะทุกคนก็ได้จากวัดทุกคนก็ด่าเห็นไหม
ครับ ครับผม
ว่า ไอ้พวกบอกสร้าง 2,000 องค์เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วคนระยองชลบุรีจังหวัดตราด ทุกคน
มีกันเยอะทั้งนั้น
แต่ว่าของห้างมึงมีเฉพาะห้างมึงอย่างเดียว
ถูกต้องคนระยองไม่มี
ไม่มี
นี่เป็นเรื่องน่าคิดนะ
ไม่ใช่นาคิดคือมันอุปโลกโดยตรง
ครับ
แล้วทีนี้เมื่อก่อนนี้ทำไมคนถึงเชื่อ
ครับ
ไอ้เชื่อก็เพราะเมื่อก่อนมันมีโซเชียล
ไม่มีโซเชียล
มันออกหนังสือมาก่อน
หนังสือก็ของเขาเอง
ของเขาพวกเขาชี้ตำหนิก็เอาผ้าของเขาชี้ตำหนิ
อ่า พระของชาวบ้านห้ามแหลมเข้าไป
แล้ว ห้ามแหลมเข้าไป
ครับ
แล้วก็มันก็พยายามตั้งหาพวก
ครับ
เขาเรียกแก๊งต้มตุ๋น
ครับเอ้ย มีเหรอมีแกง <laughs> อันนี้ใช้แกงต้มตุ๋นด้วยเหรอ
ต้องเรียกว่าแก๊งก็มันหลอกลวงเขาอ่ะ
อ่า ครับ
นี่ผมกล้าใช้คำว่าแก๊งต้มตุ๋นเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ย พวกมึงสร้างจริง
ครับ
แต่ว่าไม่ได้ปลุกเสก
ครับ
มันก็ต้มเขาดิ
ครับ
ถูกไหม มึงเข้าใจเอาเองว่ามึงลากสายสิญจน์มันก็ใช้ได้หรอไม่ใช่
คือการปลุกเสกพระเนี่ยไม่ใช่พระนอนพะงาบพะงาบอยู่ลากสายสิญจน์มาจบ อันนั้นจับมาพุทธคุณน้อยมากเลยอาจารย์
ไม่มีเลย ก็คนมันจะป่วย ข้าวยังกินไม่ได้เอาแรงใจไปปลุกเสก
อันนี้ต้องน่าคิดนะครับโอ้ยถ้าพระ อย่างนั้นก็ถ้าพระหนุ่มๆแน่นๆอย่างกับ ถ้าพูดถึงหลวงพ่อคูณเนี่ยยุคที่เสกไหวนี่เจ๋งเลย
โอ้สุดยอด
แต่ถ้ายุคที่เสกไม่ไหวนี่ที่นอนอยู่ที่วัดนี้
เอาอย่างนี้อย่างหลวงพ่อทิม
ต้องคิด
หลวงพ่อคูณเนี่ย
ครับ
สร้างพระ พี่แต่ใช่ว่าถ้าสร้างกี่รุ่น
เป็นพันรุ่น
3,000 กว่ารุ่น
3,000 กว่ารุ่น
แต่ทำไมเล่นแค่2รุ่น
อ๋อ
มันบีบเล่นแค่สองรุ่นใช่ไหม
อ๋อพระหลวงพ่อคูณมี 3,000 กว่ารุ่นแต่เซียนบีบนี่เห็นกันเลย
ครับ กัน12กับ19นั่น
ที่เล่นแพงกัน
ที่มันเล่น
และอื่นๆก็ไม่เล่นกัน นี่เป็นเรื่องน่าคิดนะครับเซียนบีบกันเอง
ก็ถึงถามมาทุกคนเนี่ย ถ้าตราบใดที่ยังมีสมองคิดอ่ะ
ครับ
คิดสักหน่อยก่อนจะเชื่อใคร
ครับ
ก่อนจะบอกโอ้ยสร้างน้อยมา สร้างไม่กี่เหรียญผมถามสร้างมาทำไมว่าไม่กี่เหรียญค่าบล็อกค่าพิมพ์ค่าปลุกเสกค่าอะไรก็
ไม่คุ้มละ
ไม่ รู้จะทำไปทำอะไร
ครับ
ไม่ต้องมากแค่ 2,000 องค์ 3,000 องค์ก็ไม่รู้ทำไปทำอะไร
ครับ
ถูกป่ะ
ถูกครับ
ไม่ใช่ว่าโอ้ยเอาแค่ 2,000 องค์แล้วก็อยากดังก็ทำแจก
ครับ
ไม่ใช่
ครับ
เพราะทุกวัด ทุกอาจารย์ ออกพระก็เพื่ออะไรหนึ่งสร้างศาลาสร้างกุฏิใช่ไหม
ครับ ครับ
สร้างส้วมใช่ไหม
ครับ
สร้างโบสถ์ใช่ไหม
ครับ
แต่ทีนี้สมมติถ้าไม่ได้สร้างเนี่ยจะออกมาทำอะไร
จะออกไปทำอะไร
ออกแล้วไม่มีคนซื้อหรอก
ครับ
เพราะอะไร เพราะคุณออกแบบนี้ใครทำบุญมาเอาใครมาทำบุญคุณก็ให้เขาไป แล้วคุณก็ตั้งขายได้เพราะว่า
อาจารย์พระที่อาจารย์มาโชว์เนี่ย จะเห็นในงานประกวดพระวันที่6 ธันวาคม 2563 ด้วย
ได้เห็นแน่นอน
พระที่อาจารย์ออกคลิปไปแล้วทั้งหมดเกือบทั้งหมดนะครับ
ครับ
อาจารย์ที่จำได้เนี่ยจะเอาไปออกโชว์ที่งานประกวดพระ
ครับ
ของอาจารย์ในวันที่6 ธันวาคม
ครับผมครับ
พ.ศ. 2563 ที่ห้องสแตมป์ทอง
ครับ
บริษัทไปรษณีย์ไทยชนถนนแจ้งวัฒนะ
ถนนแจ้ง ครับผม
8 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นเจอกัน
ครับครับครับ
อาจารย์บัตรประกวดเท่าไหร่
600 บาทครับ
กรรมการอาจารย์เชื่อถือได้ไหมผมถามจริง อาจารย์กรรมการแบบไม่มีมาตรฐานอะไรเงี้ยมันต้องมีคนบ่นแหละ
มันต้องเชื่อถือได้ <laughs> ก็ปล่อยเขา
คือถ้าใครชอบการประกวดพระของสมาคมไหน
คือ จะไป
ชมรมไหน ไปที่นั่น
ใช่ครับใช่
เพราะว่าเขาให้ความเมตตาความเขามีมาตรฐานของความเป็นเขา
ใช่ครับ
ถ้ามาของอาจารย์ต้องเป็นมาตรฐานอาจารย์
ใช่ครับ
จะมาขอกันไม่ได้ จะมาอ้างไม่ได้ว่าเอ้ยสมาคมนู้นประกวดให้รางวัลที่หนึ่งมานี่เก๊มีนะ
ไม่เอา
มานี่อาจจะมีเก๊นะ
ไม่เอา คือจะแก้มาเราก็ดูรู้เพราะฉะนั้น
ครับ
จะมาหลอกลวงกัน ยาก
ครับ
และจะมาหัวกันก็ยาก
ครับ
ว่าผมไม่เอา
ครับ
เงินนะไม่กี่บาท
ครับ
แต่ชื่อมันเสียหมด
อาจารย์มีเพื่อนมาขอรางวัลที่หนึ่งเหรอถามจริง
จริงก็มาผมต้องบอกให้ อย่าส่งนะ <laughs> อย่าส่ง
คือเพื่อนอาจารย์สุรพลประกาศให้รับรู้เลยนะครับ
ครับบอกไม่ต้องส่งอย่าส่ง
ไม่ต้องส่งมาญาติกรรมการก็
ก็ไม่ต้องส่ง
อย่ามาส่งนะครับเสียชื่อว่า
ไม่ต้องส่งขอร้อง เสียชื่อ
เสียชื่อว่าเปล่า
เพราะอย่างน้อยนะ ความคิดของคนกันนี่ก็ไอ้ยา
ครับ
เป็นคนของกรรมการ ใช่ไหม
ครับ
ถึงแม้มันจะสวยกับเขาอ่ะแต่ว่าไอ้คนเราอ่ะมันอคติไปแล้ว
ครับ อคติไปแล้วว่ากรรมการต้องติดแน่
ใช่ใช่
แต่จริงๆผมก็เห็นหลายคนนะกรรมการเขียนส่งในข้างในเลย ผมไปมาหลายงานนะ
ช่างมัน
งานของอาจารย์นี้ไม่มีกรรมการมาเขียนส่งพระแน่นอน
ไม่มีรับรองว่า จะมานั่งเขียน มันจะบ้าเหรอมันกรรมการมานั่งเขียนอะไรให้ใคร
ครับ ครับ
ใช่ไหมมึงมีหน้าที่นั่งอยู่ใน ข้างในรับพระไม่ใช่มึงมานั่งเขียนพระ
ครับ ครับ
ส่งไม่ใช่
ครับ แค่นี้ครับสวัสดีครับ